สวัสดีครับสำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตประเด็นเรื่องของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลที่ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ มีแรงขายกันหลายตัวเลย ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เอ่อมันมีประเด็นอะไรนะครับ ประเด็นมันเกิดจากหุ้น บี เอช หรือว่าหุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ที่ประกาศงบกำไรสุทธิงวดไตรมาสที่สองออกมาเนี่ย ผลปรากฏว่าลดลงกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ถือว่าลดลงเยอะมากนะครับ กำไรเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นเองในไตรมาสที่สองนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากรายได้ที่หายไปค่อนข้างเยอะจากสถานการณ์โควิดนะครับ คือรายได้ของ กลุ่มผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยทาง บี เอช รายได้ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายได้ของกลุ่มผู้ป่วย ชาวต่างชาตินะครับลดลงเกือบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ซึ่งสัดส่วนรายได้ของผู้ป่วยทั้งประเทศทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศของ บี เอช เนี่ย ก็คือประมาณครึ่งครึ่งอย่างละครึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนรายได้ต่างชาติที่เยอะนะครับ และต่างชาติเนี่ยก็หายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยเป็นสาเหตุให้ทางด้านรายได้หายไปเยอะ ส่วนต้นทุนก็ลดลงนะครับ แต่ว่าต้นทุนเนี่ยต้องบอกว่ามันลดลง ยากกว่ารายได้ที่หายไปนะครับ โดยรวมเนี่ยมันเลยทำให้กำไรเขาอะ ลดลงค่อนข้างเยอะใน คิว สอง นะครับ แล้วมันไอ้ผลกำไรเนี่ยมันก็ ออกมาได้แย่กว่าที่หลายๆคนคิดไว้ มันเลยเป็น sentiment เชิงลบต่อกลุ่มโดยรวมว่าเอ๊ะที่ตลาดมองว่ากลุ่มโรงพยาบาลบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเยอะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหุ้นกลุ่ม B เอ่อหุ้น บี ซี เอช เนี่ยถือว่าเป็นตัวในกลุ่มโรงพยาบาลที่เรา coverage คือเราแล้วเราก็เอาเข้ามาใน SBITO Recommendation หรือว่า SBITO Portfolio นะครับ เราคาดการณ์ว่ากำไรของ บี ซี เอช ในไตรมาสที่สองเนี่ยจะสามารถเติบโตได้อ่อนๆนะครับ ต้องบอกว่าตัว บี ซี เอช เนี่ยมีสัดส่วนรายได้ผู้ป่วยในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยไม่เหมือนกับ บี เอช นะครับ แล้วก็ บี ซี เอช มีการเขามีการหารายได้เพิ่มในการให้บริการตรวจโควิดด้วย ดังนั้นโดยรวมเราเลยมองว่ากำไรในไตรมาสสองน่าจะยังสามารถที่จะโตอ่อนๆได้ เราก็เลยมองว่าราคาที่ย่อตัวมาจาก sentiment เชิงลบแบบนี้เนี่ยก็น่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าสะสมนะครับ ราคาเป้าหมายเราก็ให้ไว้ที่ สิบหก บาทนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากมาอัปเดต ซึ่งก็ขอพูดรวมกับ SBITO Top Pick ที่เป็น Earning Result เลยนะครับ ก็คือตัว ADVANC ADVANC เนี่ยประกาศงบไตรมาสที่สองเมื่อวานนะครับ ผลปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยกำไรลดลงตามคาดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เหนือคาดเนี่ยคือกำไรมันลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดและรวมถึงเราคาดด้วย กำไรสุทธิไตรมาสสองของ ADVANC ลดลงประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งตลาดคาดกันว่าจะลดลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นปัจจัยที่ดีนะครับ เพราะว่ามันลดลงน้อยกว่าที่คาด สาเหตุที่ทำให้กำไรลดลงเนี่ยก็มาจากรายได้ที่ลดลงประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากว่ามีการแข่งขันด้านราคาราคาในอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะพวกแพ็กเกจแบบใช้งานไม่จำกัด นะครับ Fixed Speed นั่นเองแล้วก็มีผลกระทบจากมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้บริการจากกสทช.ในช่วงโควิดเนี่ยกสทช.ก็ เหมือนกับว่าให้ผู้ค่ายมือถือต่างๆเนี่ยก็พยายามให้ส่วนลดกับประชาชน นะครับเลยทำให้โดยรวมแล้วรายได้หายกำไรขั้นต้นก็ลดลง มาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในงวดเดียวกันของปีก่อน นะครับส่วนจำนวน Subscriber หรือจำนวนเลขหมายที่ใช้บริการเขาเนี่ยก็ลดลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ล้านเลขหมายนะครับแต่ทาง ADVANC เนี่ยหรือว่าคลื่น เอ ไอ เอส เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ อาร์ พี ยู นะครับที่บ่งบอกถึงรายได้เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ลดลงเยอะหน่อย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทก็จากมาตรการกสทช.ที่บอกไปก่อนหน้านะครับ โดยรวมเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่คาดว่าจะลดลดลงนะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่า มันลดลงใน คิว สอง จากมาตรการช่วยเหลือของกสทช.แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยครึ่งปีหลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คงจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยต้องบอกว่า เป็นกลุ่มที่ทยอยดีขึ้นนะครับในครึ่งปีหลังแต่ว่าคงไม่ได้ลักษณะเป็น High Growth นะครับกำไรไม่ได้ฟื้นเร็วขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เรามองว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีผู้ใช้บริการฐานใหญ่เยอะนะครับแล้วก็เอ่อ แล้วก็เขาเรียกว่ามันมันจะไม่ใช่กลุ่มที่เติบโตเร็วๆนะครับ กลุ่ม ไอ ซี ที มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินลงทุนที่ต้องใช้เยอะ ห้าจี เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ถัดไปที่ทางกลุ่ม ไอ ซี ที จะจะ ลงทุนนะครับซึ่ง ADVANC เนี่ยก็มีลงทุนคลื่น ห้าจี แล้วก็ ตั้งตั้งงบไว้นะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับในการลงทุน ห้าจี แต่รายได้เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้มีเห็นว่าจะมี ความจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในสมมติฐานที่เราทำนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องลงทุนก่อนนะครับ นอกจากนี้ครับ ADVANC ก็ ประกาศนะครับว่าจะจ่ายปันผลระหว่างกาลหุ้นละ สามจุดสองสี่ บาท แล้วก็ จำนวนนี้เนี่ยขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้คิดเป็น Dividend Yield ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนี่ยเรามองว่าวันนี้น่าจะมีแรงซื้อมาจากการที่ผลประกอบการ ลดลงแย่น้อยกว่าที่ตลาดคาดนะครับเรายังคงคำแนะนำเหมือนเดิมก็คือซื้อนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ